ยังไงเออ ตาแหลกเว้ยถ่ายคลิปเล่นๆไม่มีเหี้ยอะไรทำเลย โอ้ ช่างแม่ง ไปกัน
กูอยากรู้ ละ
ป้า
อุ้ยติดหัวกู
อุ้ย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 ไกลไกล <laughs> มันช่างดีจริง จ้าโดนแฟดยิงจ้า จ้า อยากเก๊กไอสัตว์ชุบกูก่อนไอ้เหี้ย นี่แย่งคิวกู เอาชนะแล้วเลย
กูฆ่าสองเลย
กูฆ่ายังไม่ได้จักตัวเลยโอ้
นี่หนึ่งหนึ่งสอง <laughs> มาดิสอง กูอยาก
ใครตั้งไอ้บอลไว้เหี้ย
กูจะยิงหัวแตกแล้วตั้งไอ้วะ
แม่งไอสัตว์ตั้งเอา เอาแตก เอา
กูตั้งเลย
โป้งหัวแตก เราเจอเด็กเสิร์ฟรักคิวนะครับ เออรัดคิวคืนเฮ้อรัดคิวคืนเลยเฮีย
ตายสามเลย
อีดอกนั่นกูรัดคิวคืนดิ
ชื่อของมือตั้งชื่อมาจากไหนทำไมมึงตั้งแบบนี้
ไม่รู้กู แต่กูจะตั้งเฮียอะไรก็ไม่รู้ กูฆ่าได้สองบักจ้าฆ่าได้สาม แต่กูก็นะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงก็จะบอกว่าเดี๋ยวกูก็เสียมึงได้
ไม่ไม่ไม่แซงแล้วแต่เล่นเฮียอะไรก็เล่นโลดแล้วแต่ที่จะนำ
แล้วแต่ที่กูจะโหด อุ้ยมึงซื้อพอมาทำ เห็นเธอตะโกนหาเขา
นี่เอาคืน
ฉันจะรัก
<laughs> เอาคืนเลย
ตาย กูยัดลงไปเอง
นั่นเลยฮะ
อ่อนอ่อนอ่อน ช่างไหม
ไม่ต้องชุบนะจ้าไม่ต้องชุบ อีนี่แหละตั้งไอ้บอลดักรอไม่ต้องชุบ
ฮะ มาตั้งให้บอดักเราดิ
เอออีนี่นั่นแหละ
กูดิตั้ง
ไม่ใช่
เอ้าไอสัตว์มึงไม่เชื่อกูดิกูตั้งให้กูกูตั้งใจใจมึงวิ่งไปแล้วตั้งให้มึงล้ม
ไม่
มันก็จะมึงไม่ชุบกูใช่ไหมกูจะชุบมึงเอง เพื่อนบอกว่าไม่ต้องชุบมัน
ฮะ <laughs> ก็อัดหัวล่ะโอ้
อัดตัวสัตว์
กูฆ่าได้สามอ่ะอัดหัว ดีเซอร์ไหนเฮีย
ตัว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 โนหนึ่ง
โอ้ หัวโดนหนึ่งเว้ย
ดาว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 
ดาวพ่อง อย่าหลอกกูฮะ ไอ้เชี่ยนี่กูจะซื้อได้ไหมเนี่ย โง่ ได้จ้า ตายซะ ฮะ ตายซะเหลือตัวเดียวละ ตัวเหี้ยเหรอ ต้นเลยหอกน้องเจ้ามี โอ้บักจาฆ่าได้เยอะสุดแล้วฆ่าได้หก
ฮะ เอ้า จบเร็วจัง เอ้าสีกา
เจ้าเทียมมีสองตา
เฮ้ย
จบเร็วจัง
สี่นาทีสองนาที
อ่า เขว
กูฆ่าได้หกครับไปเก๊กหล่อด้วย
เขว เขว
เจอ เลย
กักกักกัก
ไอ้ก้าแล้วกูจะบอกไอ้เบียนว่ามึงกากเล่นถือขวดจิ้มหัวตาย
เออหมดกับมึงแล้วกันละ
กูเห็นแล้วคนหนึ่งตอนนี้แต่ว่ากูจะแพ้นะ
เดี๋ยวครับจะพามาลากหัวคุณ
เอานั่งไงนั่งไงคนหนึ่ง
อืม
ไอ้เหี้ยเล่นปืนไกลซะด้วย ฮะคิดจะมาซ่ากับพี่น้อง ฝันไปเถอะ
ไม่ค่อยมีแรงเล่นเลย เสียงกูก็ค่อยๆแม่งไม่มีแรงเล่น
โง่สัสไม่มีคนเล่นคนหนึ่ง
อยู่ไหนวะ เออไก่จังฮะ ไม่ค่อยมีแรงเล่น
เกิน
กูไม่ค่อยมีแรงเล่นจ้ะ จะชุบได้นะจ๊ะ
มันไม่ได้มันอยู่บนบ้านกูเห็นแล้ว
หลังต้นไม้ชุบได้ ต้นไม้จาพันยาก่อนค่อยมาชุบกูพันยาก่อนแล้วก็ชุบกู ไม่ได้แล้วจาเล่นไปเลย จามันมีดักไปหนึ่งคนระวังสอง มันไปสองคน โอ้โหรวม
อุ้ยเกือบเกือบฆ่าได้
อู้ รุมอ่ะ ไอ้เหี้ยรุม
ไอ้เหี้ยนี่เหลือเลือดแค่เจ็ดสิบไอ้สัตว์
ฆ่าสอง
มามามาเอาจริงวะ
ไม่ค่อยมีแรงเล่นเลย จักตอนนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
อย่าเล่นไก่นะ
โอ้กูไม่มีแรงเล่น
ล่างพี่เนมาดิล่างพี่เนมาดิ
กูไม่มีแรง
ใส่แมสดำมันเลย
ไม่ไม่มีแรง
งอปืนอะไร
พี่เสิร์ฟ
เออ
กูไม่มีแรงจริงด้วยจ้ะ
กูจะดักไปตรงนี้เลย
แค่ จาฆ่าได้สาม
นั่นน่ะมีคนที่สาม
จาจะเพิ่งอยากเก็บของกู ศพอันนั้นน่ะ
ไม่กูไม่ได้เก็บไอ้เหี้ยนี่มันเก็บแล้ว
อู
ไอ้เหี้ยเสื้อเขียวนี่
้ อู้ ถ้ามันดาวกูไม่ชุบมัน ไม่ชุบมัน โอ้
ฮึ ซ้ายกู
จัดมันมาแล้ว
กูมา
จะรัดคิวกูเหรอ ฮะจะรัดคิวกูเหรอฮะ จะรัดคิวกูเหรอ
มั้ง กูคิดว่าต้องรัดคิวมึงได้เนี่ย
ฝันไปดิ ช่างแม่งไม่ต้องเกี่ยวรัดคิวที่อะไร
ไม่มึงดูกระสุนกูบัตบัตห้าเราหนึ่งร้อย
แหม เขาไม่ค่อยมีแรงเล่นเลยอ่ะจ้า
แต่ว่ามึงยิงปืนของเชนไอ้เดี๋ยวมึงพ่อ สิ่งที่กูจะทำคือขึ้นไปบนบ้านมันก็จะดักกูนะไอ้เหี้ยตานั่น
เพื่อนจะรัดคิวกูยัดแม่ง โอ้มันลุมจ้ายิงหน่อย โอ้ แม่งเอ้ยเพื่อนแม่ง
ดาวดาวดาว แตกแตก
โอ้เพื่อนกูโง่ว่ะ โคตรโง่เลยนั่งอยู่เฉยๆ นู่นดูหลังดูหลังจ้า
ฮึม มาซากกูนะเพื่อน กูบอกแล้วอ๋อ อย่ามาฆ่ากูเถอะไอ้เหี้ย เอาเห็ดไหม ให้แดก
เริ่มแต่ดีเซิร์ตก็ได้ ยังไงก็ชนะอยู่หรอก
เอามึงชอบเล่นเดเซียเหรอ
ไม่ไม่รู้
แล้วมึงเล่นทำไม
ไม่อะไม่ไม่ไม่มีแรงเล่นเลย ตอนนี้ไม่มีแรงเล่น จักเป็นไร โอ้
กูรู้สึกว่ากูเป็นคนว่ะ
กูก็เล่นแต่ดีเซิร์ต
ดาวดาวดาว ชาร์จไหม อุ้ยอุ้ยข้าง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 
ปืนให้ไหม
มีมีมี
แต่ไม่มีลูกกระสุนนะสิ
มีมีมีมากับกู
โอเคสวย โอเคสวยจ้าพอละ ไม่ต้องไม่ต้องเล่นแม่งแล้วไอ้เหี้ย
เอาอะตานี่เนี่ย เพราะรู้สึกว่ากูจะ เห็นไหมบัส
ไม่ไม่เจ็บ
นี่เห็ดดิ
เออเดี๋ยวกูซื้อวัคซีนไปอย่างอ้อแมว
เห็ด
ไม่ไม่เอา
ไอ้เชี่ยมึงทิ้งกระสุน
ใครทิมกระสุนโคตรเยอะเลย ไม่
โป้ ตามกูมาบัสตามกูมา ว่ามันอ้อมแน่
อ้อมก็เหี้ยแล้วไรสัตว์แม่งไอ้เหี้ยยิงเพื่อนติวติว
อ้อมว่ะ ไม่ไม่ดูเขาจะอ้อมเลย
เฮ้ยมันอยู่บนหลังคาหนึ่ง อยู่บนหลังคาหนึ่งเพื่อน จ้าจ้ามันอยู่บนหลังคา
เออกูเห็นแล้วตอนนี้กูกำลังจะ
เพื่อนเพื่อนกำลังชุบอยู่ แนว เพื่อนเพื่อนไม่ชุบเพื่อน เพื่อนไม่ชุบ โอ้ย สวยสวยเหลือกูอยู่เหลือกูอยู่
ตายตายตายอู้กูตายแม่งกูใช้กันทุกอัน
อู้ โอ้ยมันเร็วเกิน กูน่าจะตั้งไอ้วอลปิดไว้
กูกูตั้งไอ้วอลไม่ทัน
โง่
เออ โอดโง่
เอาเอาไม่ยิงละโอ้ เออยิงหาพ่อไงเพื่อน
เนี่ยกูว่าตายเลย
มึงอย่าเกินซับสิ อารมณ์
เอ้า
โอ้แพ้แพ้
กูบอกแล้วยังไงก็แพ้ เชื่อตัวเองเอ้ากูนึกว่าแพ้ล่ะ โอ้ ว้า
เออปัญญาจริงๆไอ้สัตว์เอาปืนลูกซองยิงไอ้เหี้ย
พอแล้วเหรอ
ปืนคิดคู่มีไหม
ห้าเจ็ด
เล่มสวยมีอยู่ ไม่เป็นไรยังไง อย่างน้อยก็จะมีโอกาสชนะวะ มีก็จะซื้อปืนดีเซิร์ตได้หน่อย หนึ่งโอ้โห กูจะ พวกกูมีแต่ปืนคิดคู่ไง
ไปเดี๋ยวกูไปด้วยเพราะว่ากูมีปืนไกลอยู่มึงมีปืนใกล้มึงชาร์จเลย
กูกูก็มีปืนไกลอยู่ดีเซิร์ตอะ ปุ้ม ตามันดัก
มันอ้อมมันอ้อม
มากับกูมากับกูมากับกูมันอ้อมมันอ้อม
มันมันมีตัวหนึ่งที่มีบุกยานะ
เออรู้อยู่จ้า
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
จ้าอย่าเพิ่งไป
มันวิ่งมาถึงบ้านแล้ว ยังไงยังไง กูตาย
มันอยู่ไหน
เร็ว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  เดี๋ยวน้อยยิง
มันดาวมันดาว
ดีแล้วดีแล้วสวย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 ค่าหก ค่าเจ็ดยัง
ยังยังเหลืออีกตัวเดียวก็ฆ่าจิต
นี่ของกูแล้ว แพ้ดิวะตานี้มันเล่นเก่งดิตานี้
มันจะไปล็อก
เฮ้ยเฮ้ย เข้ากูแล้วอะค่าเจ็ด
ถ้าใคร
วิ่งเลยวิ่งเลย
กูไม่มีไอโอ
ช่างแม่งตายช่างเพราะว่าเราตาสุดท้ายเราจริงนี่
มันต้องออกมาสิ มันไม่ออกมาเลยอ่ะ
มันบอกมาตัววงจะบีบนะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันอยู่ไอ้บัวสีเหลือง ชาร์จเลยนะตายช่างกูไม่ว่ามึงหรอก เออดีแล้ว
เฮ้ยไม่ตาย
ตายช่างแม่ง
โอ้โห
อุ้ยเรือเรือแค่ไอ้สัส
โอ้มันไม่ตายตายจริงเท่าไหร่นะไอ้เหี้ย ยิงกูสองนัดตายอู้
ใครเป็นพะโล
อืม ไม่งเกือบฆ่าได้แปดแล้วเหี้ย
เอาดีเสือไหม
มันเริ่มโหดแล้วนะจ๊ะมันเริ่มโหดแล้ว มันเริ่มโหดแล้วเด้อมึง
โอ้ย ที่ดูเซียนเสียกูจะยิงให้ชนะเลย
โอเค
ก็